ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง พอก็ย้ายตรงอีกแล้วเนาะ ป้าโต้งทำสวนจ้า มื้อนี้ พาพ่อใหญ่มาเฮ็ดแปลงผัก สิเฮ็ดแปลงผักไว้แต่ปลูกผัก ผักพายพี่น้อง แต่ก่อนนี่ปลูกผักไอ้ ผักชีล้อมเนาะ ที่นี่ว่า สิปลูกผักพายไปกินหน้าแล้ง เก็บขายหน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ก็เลยสิมาเฮ็ดแปลงติ่มไว้ เพราะว่าเรามีอันนั้นแล้วนะ มีไอ้ มีเมล็ดพันธุ์แล้วเพราะว่าเมล็ดพันธุ์เราเก็บ เก็บจากแปลงแปลงพูนแปลงตั้งนาน เรียบร้อยแล้วขุดไว้แล้วขุดตากแดดไว้ อีกจักสองสามมื้อลงได้ดอก สิลงเลย อันนี้ขุดแปลงไว้นะพี่น้องเนาะ ขุดดินตากแดดไว้ ก็สิเฮ็ดตะกร้า ตะกร้าเก็บน้ำ เพราะว่าผักพายเขามักน้ำ เขาต้องการน้ำอยู่ตลอดเวลานะคะ ป้าเคยปลูกอยู่ก็ได้เก็บไปขายดีอยู่แต่ว่า ช่วงน้ำท่วมบางหันก็ บ่ได้เก็บขายเนาะ แต่ว่าที่ต้นมันเหลือก็เก็บไว้ เลี้ยงเขา เอาพันธุ์มันเนาะ ป้าก็ได้พันธุ์มันอยู่ ประมาณเกือบ ครึ่งโลพุ่นล่ะค่ะ ครึ่งโลนี่ก็พอเต็มสวนนี่ก็บ่เบิดละ <coughs> ได้หลายอยู่ ก็คิดว่าสิบ่ได้ก็ยังได้อยู่ ประมาณแบบครึ่งโลพุ่นแหละ เดี๋ยวจังค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าการเพาะ เพาะผักพายเพาะจังใด สิเนาะ มาตั้งพี่ แปลงนี้สองแปลงนี้ก็สิปลูก สิปรับ ปรับแปลงไหม สิได้ปลูกผักบอนะพี่น้องเนาะ พี่น้องรู้จักผักบอป่ะจ๊ะ ผักบอมันสิคือต้น ถ้าคนบ่รู้จักเลยนี่สิคิดว่าเป็น ต้นคุณนายตื่นสายนะคะ ต้นคุณนายตื่นสายเนาะ ผู้ลงคนน่ะบางทีป่าเอาไป ไอ้ระยองไอ้ไป พัทยาเนาะ เอาไปกิน กินกับป่นกับแก้วกับตำบักหุ่ง จ้ะ ตอนเป็นผักผักพื้นบ้านผักอีสานเฮา คนอีสานสิรู้จักเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบางถิ่นก็บ่รู้จักดอกผักผักบอ บ่รู้จักเลย <coughs> อันนี้ก็สิลองเฮ็ดเบิ่ง เพราะว่าบ้านเฮามัน มันก็โอเคอยู่กับผักพื้นบ้านเฮาเนาะ ก็กินง่าย ผักมื้อนี้ ผักพายนี่แฮ่ง คันเราปลูกได้แฮ่งดี เพราะว่าผักพายนี่มันเป็น สิ่งที่ตลาดต้องการเพราะคนอีสานกินเก่ง กินไอ้ผักพาย เขากินกับตำบักหุ่งแซ่บๆเด้พี่น้อง มันสิมีรสชาติของมันสิมีกลิ่นของมันโดยเฉพาะ มันสิ ลางคนก็ว่าขมเด้ ขมเฟียนๆ แต่มันสิมีกลิ่น ความรสชาติของมันดอก คนเคยกินจั่งสิรู้จัก แต่ว่าขายดีเด้พี่น้องบ่ มีเท่าใดก็บ่พอขายเด้ คันเพาะได้นะ อันนี้ก็ป้าก็เพาะไปซั่นละ เพาะไปตามประสา ก็ได้อยู่ได้เก็บขายได้นี่อยู่ เนาะพี่น้อง นี่ ก็ค่อยเฮ็ดไป มื้อนี้วันหยุดเนาะวันอาทิตย์ หยุด ก็ได้เฮ็ดสวน คันบ่ได้หยุดก็บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดตรงโปงอยู่ เพราะว่าหยังเพราะว่ามีแรงงานอยู่ผู้เดียว มีแรงงานผู้เดียว สิจ้างหลายคนก็บ่ได้ บ่มีเงินจ้าง แต่ว่าแรงงานคนนี้ก็ จ้างเขาสามมื้อเนาะ บ่มีเงินเดือน จ้างเขาสามมื้อ มื้อละสามเวลาก็พอ บ่มีค่าจ้างเนาะพี่น้อง ก็เลย ประหยัดต้นทุนไปหน่อยหนึ่ง เพราะว่าบ่มีค่าจ้าง <laughs> มันมันเด้พี่น้องผู้น้อย เอ่อ ป้าได้ คนงานมากับมันคือหยังเนี่ย แต่ว่าบทที่ขี้คร้านก็ขี้คร้านขี้คร้าน เออ
ไม่เอาเลย
เออ <coughs> แต่ก็ยังดีเนาะ ก็ยังดีกว่า
ขี้เหล้าอ่ะ
เออ เขาบ่เฮ็ดบ่สร้าง ยังดีอยู่ คนงาน บ้าบ้าบ่บอไปจั่นล่ะ บ่มีค่าจ้างดอกพี่น้อง เพราะว่าคนงานคนนี้เป็นคนงานต่างดาวเนาะ เป็นคนงานต่างดาว ก็เลย มาอาศัยอยู่นำเฮานะ
ต่างดาวอีกแล้ว
เออ มาอาศัยอยู่นำเฮาบัดนี้ก็ บ่เอาเงินเดือนแหม เอออยากได้แต่ข้าว อยากได้แต่ข้าวกินสามมื้อส่ำนั้นว่าซั่นว่า <laughs>
กินสามมื้อ
เออ บ่เคยมีเงินติดตัวได้นี่เพราะว่าเพิ่นบ่เอาค่าจ้างนะ
สักบาท
ข้อยก็เลย
มีเงินสักบาท
ข้อยก็เลยมีเงินเก็บเนาะก็บ่ต้องจ้างพนักงาน <laughs> เดี๋ยวก็ให้เฮาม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 าว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ป้าก็อยากให้เบิ่งนำเนาะพี่น้อง อยากให้ เบิ่งว่าเฮา เฮาสิมาเพาะจั่งใด ผู้ใดอั่น อยากเพาะเนาะพี่น้องเนาะ เพาะไว้กินในครอบครัวเฮานี่ล่ะ เฮาก็เพาะใส่กะละมังเฮานี่ ผู้ใดมีกะละมัง กะละมังซักผ้าเฮาน่ะนะ ที่มันบ่รั่วน่ะมันเก็บน้ำได้ เฮาก็เอาดินผสมดินใส่ขี้ควายเนาะ ขี้ควายขี้งัวเฮาก็ได้ ขี้ควายขี้งัวนี่ยังตากให้มันแห้งซะก่อนเด้อ ตากให้มันแห้ง แล้วก็มาผสมดินกับดินเฮาธรรมดาจังซี่ล่ะนี่ นี่ดินที่ดินทางเฮาเนี่ย ดินนาเฮาเนี่ย ผสมกัน เฮาก็มาเพาะ เอามาเทใส่กะละมัง ก็อย่าไปใส่หลายแห้ง เพราะว่าหาก หากผักพายเนาะพี่น้อง หากผักพายเขาบ่เขาบ่ยังลึกปานใดนะ ก็ประมาณจักสามสี่เส้นเนี่ย หากเขาเนาะ เฮาก็ลองลองพิจารณาเบิ่งว่าเฮาสิใส่ดินหลายปานใด แล้วก็เปิดน้ำใส่ ใส่ไว้ เวลาเฮาเพาะเฮาต้องเหมาะ เฮาต้อง ไอ้นั่นก่อนเด้อพี่น้อง อิหยังก่อนล่ะ เฮาต้องแช่น้ำซะก่อน เมล็ดพันธุ์นั่น แช่น้ำไว้จักสองสามมื้อ ยกขึ้นบัดนี้ ยกขึ้นจากน้ำไว้แล้วก็มาหมักไว้ มาอบไว้ซะก่อน อบไว้สักประมาณ กะว่ามันแตกนั่นแหละ มันสิแตก แตกหน่อขาวจนพานคือกันนั่นแหละครับ กับเฮาเพาะแนวอื่นน่ะเนาะ เออคันยังสั่นแล้วเฮาก็ เฮาก็ เอาทรายมาใส่ตอนเฮาหว่านนะ เอามาผสม ใหญ่มันหน่อยาวเด้อกันยอออกหน่อยาวแล้ววันนี้เฮามาผสมใส่ดินเนี่ย หน่อมันหักเบิดเลยเลยพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาต้องเบิ่งว่ามันแตกแตกตาแล้วไปคันมันแตกมันเหยาะเมียน่ะจัดการโลด มันยังค่อยบ่บ่ บ่หัก หรือว่าเฮาหมักแล้ว เฮาแช่น้ำแล้วเฮาหมักไว้ประมาณจักสองสามมื้อจ้ะ ก็ลงเลยมันสิแตก แตกหรือบ่แตกก็ช่าง เฮาก็ เอาทรายมาผสมกับกับเมล็ดพันธุ์ที่เฮาแช่ไว้นี่ ซาวให้มันทั่ว ซาวให้มันทั่วเม็ดทรายเนาะ ทรายก่อสร้างเฮานี่ล่ะ ทรายเนาะ เอามาใส่ ผสมผสมผสมดีๆ ผสมแล้วก็หว่านเลย เฮาเตรียมแปลงไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวป้าสิมาเตรียมแปลงให้เบิ่งอีกเทื่อนึงอันนี้คือเตรียมแปลงแบบ ขุดดินตากแดดเตรียมแปลงให้มันแบบว่า เป็นหนองอะนะ เป็นหนองน้ำมันจะสามารถเก็บน้ำได้ประมาณนี้ เฮาก็จังค่อย เพาะ เพาะลงเนาะพี่น้อง คันคนเฮา เข้าใจเนาะ คันแม่นป้ามีเงินลงทุนหลายๆเนี่ยอย่างน้อย ป้าก็สิบ่เฮ็ดจั่งซี้ดอกป้าก็สิ เพาะใส่กะละมังดีกว่า เนาะ กะละมัง มันง่ายกว่าอันนี้เราต้อง อันนี้แช่งช่วงหน้าแล้งมันเก็บดินเอ้ยมันเก็บน้ำบ่อยู่เนาะ เราก็ต้องขยันเปิดน้ำใส่ให้เขาทุกมื้อ ให้เขาได้มีความชื้นมีน้ำอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราปลูกใส่กะละมังนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอามาตั้งเรีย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 งโอ้ย สบายบ่ได้ไปเปิดน้ำใส่ดูจังซี้เนาะ มันก็ได้ดีเลยพี่น้องปลูกใส่อัน ปลูกใส่อัน กะละมัง ได้อยู่ได้กินได้ขายพุ่นละ คันผู้ใดมันว่า มัน เฮ็ดเอาได้อยู่ อยากได้กินเนาะ ที่นี่พี่น้องค่ะ จังคอยมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงว่าป้าสิลงจั่งใด เพาะจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว จังมาพ้อกันใหม่ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้กับป้าโต้งนำเด้ออย่าลืม ให้กำลังใจป้าโต้งแน่ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพราะว่าเวลาป้า เฮ็ดคลิปมาใหม่ๆมันก็สิ ไปแจ้งเตือนพี่น้องเนาะ ว่าป้าโต้งมีคลิปใหม่มาแล้วเด้อจังซี้ เนาะพี่น้อง อย่าลืมให้กำลังใจป้าโต้งเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ป้านำแน่ จังใดก็ได้ อาซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ